ท่ากรรเชียง กรรเชียงให้เราทำเหมือนตีว่ายน้ำแบบนี้ใช่ไหมแต่เวลาทำให้เราทำทีละข้าง เพราะว่าถ้าเราไปทำสองข้างพร้อมกัน มันจะไม่มีมือไปประคองหัวไหล่ เดี๋ยวเราจะเคล็ดหัวไหล่กัน เพราะฉะนั้นเวลาทำให้ดูก่อนนะครับ ให้เอามือข้างนี้ จับหัวไหล่นะครับ จับหัวไหล่ แล้วก็วาดมือขึ้นแบบนี้ นะจากมืออยู่ข้างลำตัวแบบนี้นะ วาดมือขึ้นครับ วาดมือขึ้นเสร็จปุ๊บ เอามือพลิกนะจังหวะพลิกปุ๊บ พลิกเพื่อตีน้ำครับ เราว่ายน้ำอยู่ นะฮะ วาดขึ้นแบบนี้ พลิกตีน้ำ หมุน ประคองด้วยนะ ประคองเพื่อไม่ให้หัวไหล่เราเคล็ดนะครับ เนี่ยวาดขึ้นครับ พลิกเอามือตีน้ำแล้วก็หมุนลงแค่นี้เองง่าย ๆ ครับ วาดมือขึ้น พลิกเอามือตีน้ำเวลาทำก็ทำ5รอบนะครับ พร้อมกัน อ่ะดูนะ1 2 3 4 5ใครที่มีปัญหาหัวไหล่ติดอยู่แล้วเขาจะทำยากก็ค่อยๆทำอย่าเพิ่งรีบ อันนี้สำหรับออฟฟิศซินโดรมนะออฟฟิศซินโดรมลิ้นพันกันเลยทีเดียว ดูอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งนะ มือนี้ไว้อย่างนี้ วาดขึ้น แล้วก็หมุนลงนะอาจจะจับแค่นี้ก็ได้นะครับ จับด้านข้างก็ได้ แล้วแต่ถนัด วาดขึ้นแบบนี้ พลิกมือตีน้ำนะขยับนิดนึงโดนราว วาดขึ้น พลิกตีน้ำวาดขึ้น พลิกตีน้ำบางคนพลิกเนี่ยไม่ใช่แบบพลิกต้องแบบได้เยอะๆนะ แค่พลิกนิดเดียวก็พอ ให้ความรู้สึกเหมือนเอามือตีน้ำเหมือนว่ายน้ำจริงๆเนาะ นี่ก็ทำไปแล้วเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ต่อไปท่าที่4ไปพบกับท่าที่4กัน